ไปยังไงมายังไงถึงได้เป็นครูฝึกสุนัขคะตอนนั้นผมน่าจะปาร์ตี้หนักไปนิดนึงคุณพ่อเลยตัดเงินนะครับผมก็เลยต้องมาฝึกสุนัขหารายได้เสริมนะครับผมที่บ้านของบุ๊กมีน้องหมาพันธุ์อะไรบ้างคะแปดตัว วิธีที่ทำให้ผอมเร็วที่สุดวางช้อนวางส้อมลงนะครับวิธี คำถามที่ห้าเรียนจบจากคณะอะไรคะผมเรียนจบจากนิเทศจุฬานะครับที่ผมเลือกเข้านิเทศถ้าเป็นคำตอบที่หล่อหน่อยนะครับผมจะตอบว่า สวัสดีครับบุ๊คบอกต่อนะครับวันนี้ผมรวบรวมสิบคำถามนะครับมาทำ คิว แอนด์ เอ นะครับไม่ว่าจะเป็นคำถามจากใน TikTok จากใน YouTube นะครับที่อาจจะไม่มีโอกาสได้ตอบวันนี้ผมเลยรวบรวมมาตอบภายในคลิปนี้นะครับหวังว่าทุกคนคงได้รับความเพลิดเพลินคำถามแรกเลยนะครับไปยังไงมายังไงถึงได้เป็นครูฝึกสุนัขคะผมเริ่มฝึกสุนัขตอนอายุเก้าขวบนะครับตอนอยู่นิวซีแลนด์อาจจะเป็นการฝึกแบบเล่นๆฝึกแบบบ้านๆนะครับฝึกสุนัขที่บ้านไม่ได้จริงจังมากตอนที่ผมกลับมาไทยนะครับเงินก้อนแรกที่ผมหาได้ตอนนั้นประมาณปีหนึ่งปีสองเนี่ยครับผมเอาเงินก้อนแรกไปซื้อน้องหมานะครับแล้วก็เริ่มฝึกตั้งแต่ตอนนั้นก็ลองผิดลองถูกจากความรู้ที่เคยมีอยู่นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปเรียนกับอาจารย์หลายๆท่านนะครับแล้วก็เอาความรู้มาประยุกต์ใช้ในฉบับของตัวเองนะครับผมเคยรับฝึกสุนัขนะครับตอนที่ผมอยู่ปีสามนะครับตอนนั้นผมน่าจะปาร์ตี้หนักไปนิดนึงคุณพ่อเลยตัดเงินนะครับผมก็เลยต้องมาฝึกสุนัขหารายได้เสริมนะครับผมคำถามที่สองเลยเวลาน้องหมากินข้าวชอบเอาเท้าปัดจานข้าวคว่ำต้องแก้ยังไง ถ้าเป็นผมนะครับผมจะยกความสูงของจานขึ้นนะครับให้น้องหมาไม่สามารถปัดได้ง่ายๆนะครับให้เขาต้องเอื้อมเพื่อจะกินนะครับอาจจะหาที่ให้อาหารแบบสูงนะครับเพื่อที่สุนัขเขาจะได้เอื้อมเวลากินนะครับแล้วเขาจะปัดยากขึ้นหรือว่าหาที่ล็อกไว้ก็ได้นะครับแล้วเขาจะได้ปัดไม่ได้นะครับผม คำถามที่สามหมาอายุเยอะยังพอฝึกได้ไหมครับฝึกได้ครับแต่ว่าฝึกในที่นี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าสมมติว่าเราอยากเอาหมามาฝึกเพื่อการใช้งานนะครับฝึกกู้ภัยฝึกอะไรพวกนี้ครับเราต้องฝึกตั้งแต่เด็กนะครับมันเหมือนกับการที่คนเราจะเป็นนักกีฬาครับถามว่าคนที่อายุ ยี่สิบ สามสิบ เรียนต่อยมวยได้ไหมเรียนได้ครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะได้เป็นนักกีฬาเมื่อเทียบกับคนที่ซ้อมมวยตั้งแต่สิบเอ็ดขวบมาครับเปอร์เซ็นต์ของเด็กที่ซ้อมมวยตั้งแต่สิบเอ็ดขวบมาน่าจะมีเยอะกว่าคนที่เพิ่งมาเริ่มซ้อมตอนอายุ ยี่สิบ สามสิบ นะครับก็เช่นเดียวกันครับเราสามารถฝึกได้แต่ว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนอันนี้ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะครับคำถามที่สี่ที่บ้านของบุ๊กมีน้องหมาพันธุ์อะไรบ้างคะปัจจุบันนะครับถ้ายังมีชีวิตอยู่นะครับและที่ยังเลี้ยงอยู่ในบ้านมีเชียวว่าคอกี้โดโกอาร์เจนติโนอเมริกันบูลลี่เบลเจียนมารินัวไซบีเรียนพิทบูกำลังมานะครับเดือนสิบเอ็ด
อ่าแล้วก็แม็กกี้อ่ะ
อ๋อแจ็ครัสเซลแปดตัว มีหมาเยอะนะครับมันก็เลยขาดตัวบกพร่องแม็กกี้ขอโทษนะครับ รักรักที่สุดรักที่สุดคว้าถ้วยมาสองถ้วยแล้วถ้าใครอยากรู้จักน้องหมาผมนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำน้องหมาแต่ละตัวนะครับและแนะนำเกี่ยวกับสายพันธุ์ของน้องเขาด้วยนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับคำถามที่ห้าเรียนจบจากคณะอะไรคะผมเรียนจบจากนิเทศจุฬานะครับที่ผมเลือกเข้านิเทศถ้าเป็นคำตอบที่หล่อหน่อยนะครับผมจะตอบว่าเพราะว่าการตลาดนะครับมันพัฒนาไปเร็วมากเราจึงต้องเข้าไปในคณะที่เขาอัปเดตความรู้เราเรื่อยๆนะครับถ้าสมมติว่าเทียบกับคณะบริหารหรืออะไรพวกนี้การบริหารธุรกิจอะไรพวกนี้เราสามารถเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ได้นะครับแต่ว่าการตลาดมันอาจจะเป็นอะไรที่เราต้องเข้าไปหาความรู้ด้วยตัวเองถ้าเป็นคำตอบที่หล่อหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นคำตอบจริงๆของผมคือผมห่วยเลขนะครับแล้วก็เก่งภาษาอังกฤษเลยเข้าได้แค่นิเทศนะครับ เคยทำจมูกไหมครับ ไม่เคยครับ จมูกธรรมชาตินะครับ ถ้าใครสังเกตดีๆ จมูกผมเบี้ยวด้วยนะครับ ตอนเด็กน่าจะเคยโดนต่อย ผมไม่เคยทำจมูกไม่เคยศัลยกรรมนะครับ ผมเคยแค่ฉีดหน้าอย่างเดียวนะครับ โบท็อกฟิลเลอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ชอบทานอะไรเป็นพิเศษครับ เอ่อผมชอบทานหลากหลายอย่างมากเลยนะครับ ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วว่าผมชอบทานข้าวต้มกุ้ยมากนะครับ แล้วก็ข้าวไข่ชะอมที่บ้าน แต่จริงๆแล้วผมเป็นคนที่กินอะไรน่าเบื่อมากนะครับ ผมกินสเต็กเกือบทุกวัน ผมกินสเต็กวันละหกร้อยเจ็ดร้อยกรัมนะครับ แล้วผมกินแค่หนึ่งมื้อ แล้วก็อาจจะกินผลไม้เสริมด้วยนิดหน่อยนะครับคำถามที่แปดคำถามต่อมาเลย fasting ทุกวันเลยใช่ไหมครับ มีทานโปรตีนพวกเวย์เพิ่มไหมครับ ผม fasting อย่างน้อย สิบหก ชั่วโมงทุกวันนะครับ อาทิตย์หนึ่งอาจจะประมาณ สามสี่ วันที่ผม fasting ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับ อาจจะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับ ก็จะกินแค่มื้อเดียว ถ้าวันไหนผมกินสเต็กนะครับ ผมจะไม่ทานเวย์เพิ่มเพราะว่าผมได้รับโปรตีนเพียงพอแล้ว แต่ว่าวันไหนถ้าเอ่อผมเอาไปกินข้าวข้างนอกหรือไม่มีเวลานะครับ ตอนเย็นก็จะกลับมาทานเวย์เพิ่มให้มันโปรตีนครบนะครับ วิธีที่ทำให้ผอมเร็วที่สุด วางช้อนวางส้อมลงนะครับ วิธี วิธีที่ทำให้ผอมเร็วที่สุดนะครับ ผมมี trick เล็กๆนะครับ คือการหันหน้าไปทางซ้ายนะครับ แล้วหันหน้าไปทางขวา แล้วทำเร็วๆนะครับ เวลาคนถามว่ากินอะไรไหม
พอแล้วครับ พอแล้วครับ โอ้ย คอจะเคล็ดตาย
วิธีที่ทำให้ผอมเร็วที่สุดจริงๆแล้วมันคือ เราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราจะผอมเนี่ยครับมันคือ calorie deficit ใช่ไหมครับเรากินน้อยกว่าที่ร่างกายเราเผาผลาญสมมติว่าร่างกายผมเผาผลาญวันละ สองพันสองร้อย แคลถ้าผมกินน้อยกว่านั้นในระยะเวลาหนึ่งนะครับร่างกายผมก็จะค่อยๆลดน้ำหนักไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าวันหนึ่งเราอยากจะ deficit เท่าไหร่นะครับเราอยากจะกินแคลอรี่ติดลบเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำไม่ควร deficit เกินวันละห้าร้อยแคลนะครับเพราะว่าถ้าเรารีบลดเร็วเกิน เราจะเสียมวลกล้ามเนื้อด้วยนะครับยกเว้นแต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นนักมวยแล้วคุณต้องรีดน้ำหนักลงก็ใส่เสื้อวอร์มแล้วก็วิ่งนะครับมันก็จะเป็นน้ำหนักน้ำที่ลดลงไปนะครับไม่ค่อย healthy แต่ว่าเร็วสุดคำถามสุดท้ายชอบเล่นกีฬาอะไรบ้าง ผมชอบต่อยมวยนะครับผมชอบศิลปะป้องกันตัวตอนเด็กๆผมเคยเล่นเทควันโดนะครับผมเคยเล่นมวยไทยแล้วก็เอ่อ Western boxing นะครับแล้วก็ปัจจุบันผมเล่นยูยิตสูนะครับอันนี้เป็นศิลปะป้องกันตัวที่ผมชอบนะครับผมเมื่อก่อนผมเล่นเทนนิสนะครับแต่ไม่ได้เล่นมาสิบปีแล้วผมเพิ่งกลับมาเล่นได้ประมาณสามเดือนนะครับและผมยิมอาทิตย์ละสี่วัน สามถึงสี่ วันนะครับเป็นอย่างน้อยและผมก็วิ่งด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นกีฬาที่ผมชอบนะครับแต่ว่าวิ่งผมไม่จริงจังผมวิ่งแค่วันละสี่โลนะครับทุกเช้าผมจะวิ่งแล้วผมจะดูมวยแมตช์หนึ่งนะครับก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้ก็เป็น คิว แอนด์ เอ ที่เกี่ยวกับตัวผมนะครับหากใครได้รับความเพลิดเพลินนะครับและได้รับความรู้จากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ บายเดี๋ยวมาทำเพิ่ม